สวัสดีค่ะ ตัวเล็กลูกพ่อเหลิม เจ้าหน้าที่โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ แป๋วค่ะ ดูไบค่ะ
สวัสดีค่ะ กิกกี้ มาดามไดสันค่ะ
มาค่ะ มื้อนี้เฮามาทำสมาธิกันนะคะ มาเบิ่งสไตล์การทำสมาธิของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีกันนะคะ ทางโรงเรียนของเฮาจะบ่เอิ้นว่าสวดมนต์นะคะ เพราะว่ามีนักเรียนบางคนที่บ่ได้นับถือศาสนาเดียวกันจั่งซี้นะคะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ
กราบ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุนัง สะระณัง คัจฉามิ อัตตานัง สะระณัง คัจฉามิ จริยานัง สะระณัง คัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ โอมนะโม ชีวโก ศิรสา อะหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสถพิภะมันตัง ปะภาโส สุริยจันทัง โกมารวัตโต ปกาเสสิ วันทามิ บัณฑิโต สุเมธโส อโรคา สุมนาโหมิ ทุติยัมปิ โอมนะโม ชีวโก ศิรสา อะหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสถพิภะมันตัง ปะภาโส สุริยจันทัง โกมารวัตโต ปกาเสสิ วันทามิ บัณฑิโต สุเมธโส อโรคา สุมนาโหมิ ตติยัมปิ โอมนะโม ชีวโก ศิรสา อะหัง การุณิโก สัพพสัตตานัง โอสถพิภะมันตัง ปะภาโส สุริยจันทัง โกมารวัตโต ปกาเสสิ วันทามิ บัณฑิโต สุเมธโส อโรคา สุมนาโหมิ ข้าพเจ้า ขอประนบน้อมศิรวันทนาการ แด่ท่านอาจารย์ ผู้ทรงคุณปกติ การุณยภาพ ในศิษยานุศิษย์ทั้งปวง ว่าโดยย่อเป็นสามประการคือ เมตตาคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม เพื่อชักนำให้ศิษย์ประพฤติดี มีสันดานมั่นอยู่ในทางที่ชอบ และประกอบแต่ล้วนคุณประโยชน์ ประการหนึ่ง กรุณาคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม เพื่อขัดเกลาสันดานศิษย์ คือกำจัดความชั่วอันมัวหมอง และเป็นมูลเหตุแห่งทุกข์ โทษภัยทั้งปวง ให้ร่วงเสียประการหนึ่ง อนุสิทธิคุณ มีจิตปรารถนาและพยายาม พร่ำแจงแสดงเวท ขจัดเหตุสงสัย ให้ได้ความสว่าง ประดุจนำไปด้วยดวงประทีป เพื่อจะปลูกฝังความรู้ไปไว้ในสันดานแห่งศิษย์ ให้เป็นผู้ฉลาดแหลมคมด้วยปัญญา ประการหนึ่ง ขอท่านอาจารย์รับเครื่องสักการะ อันข้าพเจ้าน้อมนำมา และจงสำแดงซึ่งปกติคุณูปการ แก่ข้าพเจ้า ประดุจนายช่างหม้อ ผู้พยายามกล่อมเกลา เพื่อให้หม้อมีรูปร่างอันดีฉันนั้น ข้าพเจ้าขอแสดงแก่ท่านอาจารย์ พร้อมทั้งกายและใจว่า ข้าพเจ้าจะเป็นผู้ตั้งอยู่ในความสดับ เพื่อให้ได้รับโอวาทด้วยความเคารพอยู่ทุกเมื่อ ขอเดชะ ปูชนียาอธิษฐานอันนี้ จงดลบันดาลให้สติปัญญาของข้าพเจ้า แตกประดุจหญ้าแพรกดอกมะเขือ และให้งอกงามเจริญขึ้นโดยเร็วพลัน นับแต่การวันนี้ให้การศึกษาของข้าพเจ้าเป็นผลสำเร็จอันดี ดุจคำอธิษฐานฉะนี้เทอญ ณ ห้องเรียนแห่งนี้ ข้าพเจ้า ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณด้วยความสมัครใจว่า ข้าพเจ้าจะอุทิศตัวประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย สาขาเวชกรรม สาขาเภสัชกรรม สาขาผดุงครรภ์ สาขาการนวดไทย โดยให้บริการแก่มวลมนุษยชาติอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าจะยึดถือสุขภาพและความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นเป้าหมายสูงสุด ข้าพเจ้าจะช่วยบรรเทาทุกข์ของเขาเหล่านั้น โดยไม่คำนึงถึงฐานะ เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา สังคม และลัทธิการเมือง ข้าพเจ้าจะใช้ความรู้ความชำนาญที่มีอยู่ ให้บริการแก่ชุมชน และพัฒนาการสาธารณสุขของชาติอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าจะยึดมั่นในความซื่อสัตย์และรักษาไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ไม่ประพฤติหรือร่วมทำการใด ๆ ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อการแพทย์แผนไทย ข้าพเจ้าจะหมั่นศึกษาติดตามความก้าวหน้าของวิชาชีพการแพทย์แผนไทย รวมทั้งเข้าร่วมพัฒนาและถ่ายทอดวิชาความรู้ เพื่อรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานแห่งการประกอบวิชาชีพได้ดีที่สุด ข้าพเจ้าจะเคารพมาตรฐานสูงสุดแห่งศีลธรรม มารยาท แห่งวิชาชีพของผู้ประกอบโรคศิลปะแผนไทย และจริยธรรมแห่งวิชาชีพแพทย์แผนไทยเสมอ ข้าพเจ้าจะกระทำตามคำสัตย์ปฏิญาณด้วยความสมัครใจ ภายใต้ความตระหนักอย่างลึกซึ้งถึงความไว้วางใจในสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบที่ข้าพเจ้าได้รับความไว้วางใจแก่ผู้ป่วยและสังคม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด มาค่ะ มาเรียนเส้น แนวเส้นกับการนวดนำกัน
ต่อไปสิเป็นการเรียนแนวเส้นกับการนวดนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาเรียนนำกันนะคะ
มาเบิ่งของโรงเรียนเด้อ
มาเบิ่งของโรงเรียนเด้อค่ะ ว่าโรงเรียนสิมีลักษณะการเรียนแนวเส้นกับการนวดแบบใด มาติดตามกันได้เลยค่ะ
<laughs> อีหล่ายับลงไปนิดนึง ยับลงไปนิดนึง เอามุมนี้ก่อน โอเค นะลูกเนาะ ฝึกไว้ เออ ฝึก อ่ะ อีหล่านั่งตีๆ เลยลูก นั่งอาอา นั่งอาอา นั่งขัดสมาธิ หรือนั่งหยังก็ได้ลูก นั่งให้เจ้าของสบายที่สุดเด้อลูกเด้อ บัดนี้เวลาเขาเจ้าถามลูกเด้อลูกเด้อ ท่านวดบ่ต้องไปซีเรียส ลูกบ่ต้องไปซีเรียสว่าท่านวดจะเป็นแบบใด ลูกต้องไปเบิ่งท่านวดของสถานที่ที่เขาเจ้ากำลังให้ แต่ว่าลูกต้องจำตรงที่แม่กำลังให้ เข้าใจความหมายเนาะ ตรงที่โรงเรียนกำลังให้ ลูกก็จำว่าจุดกำเนิดของเส้นเกิดบริเวณ
ช่องท้อง
จับนำลูก เออ คันเขาเจ้าถามคือจุดกำเนิดของเส้นเกิดบริเวณ ช่องท้อง ห่างจากสะดือ 1 นิ้ว เยื้องไปทางซ้าย เยื้องไปทางขวา เยื้องขึ้นด้านบน เยื้องลงด้านล่าง จับไปหม่องใดก็ซ่าง เนี่ย ลูกลองเอามือกำ กำเบิ่งเจ้าของ กำแบบนี้ลูก กำ กำแล้วลองกดเบิ่ง เออ กำแน่นๆ เห็นบ่ ลูกกำไปหม่องใดก็ซ่าง ถืกหยังลูก ถืกเส้นหมด แม่นบ่ นี่เขาเรียกว่าเส้นบริวาร โอเค เส้นบริวารเนาะ จะมีทั้งหมด 7,200 เส้น แล้วก็แตกออกไปเป็นแขนงออกไปอีกก็คือ 72,000 เส้น บัดนี้คันเราจำว่า 7,200 เส้นบ่ได้ ลูกก็บ่ต้องไปจำ ลูกก็จำแค่ว่า จับไปหม่องใดก็ถืกหยัง ถูกเส้นหมด ฮ้อนกันบ่ลูก คันฮ้อนตอดลงมาพี้ ตอดลงมาพี้ลูก ตอดลงมาพี้ เออ ตอดลงมา เออ มันถืกแอร์ลูก ยับมาพี้ลูก ยับมาพี้ อีหล่าก็นั่งห้อยขาก็ได้ ยับขึ้นมาอีกอีหล่า นางงามยับไปอีก หันมาทางนี้ก็ได้คือซั่นนะ แม่เอาหัวถืกแอร์ก็ได้ อีหล่า มันบ่เข้ามุม อีหล่ายับมา อีหล่ายับมา เออ ให้มันเข้าในกล้อง อีหล่ายับมา อีหล่ายับขึ้นมา ขึ้นมาอีก อีหล่านั่นขึ้นมาเทิงๆ ซุมนั้นน่ะบ่ต้องตอนมา ซุมนั้นเถิบเข้ามาพี้ เออ บ่ อีหล่านั่งนี่ อ้าว ปิดไมค์ก็ได้ หันมาใหม่ คืองามแท้